อีกด้านหนึ่งอยากจะไปดูการเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดก็ยืนยันนะครับมุ่งสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนนะครับเปิดศูนย์ปฏิบัติการควบคุมระบบไฟฟ้าระดมสรรพกำลังเฝ้าระวังความมั่นคงด้านระบบไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติให้ราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโดยนายดิชวัฒน์จันอีผู้ว่าการ MEA ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการณห้อง MEAOC อาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตยพร้อมกับมอบนโยบายแก่คณะผู้บริหารและพนักงานโดยเน้นย้ำว่าภารกิจสนับสนุนการเลือกตั้งถือเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่และเป็นภารกิจหลักที่ต้องดำเนินการด้วยความรวดเร็วฉับไวและมีสติศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้จึงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางอำนวยการบูรณาการข้อมูลและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกเพื่อให้ระบบไฟฟ้าในพื้นที่รับผิดชอบมีเสถียรภาพหรือว่า stability สูงสุดรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลาสำคัญของประเทศได้อย่างไร้รอยต่อครับ
การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็นับได้ว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ที่ต้อง มีส่วนร่วมแล้วก็รับผิดชอบนะครับ เราจะช่วยสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกในการดูแลระบบไฟฟ้านะครับ ให้มีความมั่นคง มีความเพียงพอนะครับ แล้วก็ ตอบสนองนะครับการเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติในครั้งนี้นะครับ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
กน.ได้มีการจัดตั้งศูนย์
ด้านนายสมบัติล่าพันธ์ผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA ครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมระบบไฟฟ้าได้เปิดเผยถึงมาตรการเตรียมความพร้อมเชิงรุกว่า MEA ได้จัดตั้งศูนย์พิเศษเฉพาะกิจเพื่อดูแลระบบไฟฟ้าครอบคลุมเขตเลือกตั้ง 49 เขตและหน่วยเลือกตั้งรวม 9,889 หน่วยในพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการโดยมีเจ้าหน้าที่ MEA ประจำจุดเฝ้าระวัง Critical Points เพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ทันท่วงทีนอกจากนี้ยังได้ยกระดับความมั่นคงด้วยการติดตั้งระบบไฟฟ้าสำรองเพิ่มเติมโดยเฉพาะในสถานที่สำคัญครับได้แก่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหรือเสาชิงช้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการเพื่อความมั่นคงทางพลังงานให้กระบวนการเลือกตั้งการนับคะแนนและการรายงานผลดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโปร่งใสและตรวจสอบได้โดยการเปิดศูนย์ปฏิบัติการในครั้งนี้ครับก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ MEA ในการนำศักยภาพด้านระบบจำหน่ายไฟฟ้าที่ทันสมัยมาสนับสนุนภารกิจระดับชาติเพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าระบบไฟฟ้าจะมีความพร้อมสมบูรณ์เอื้ออำนวยต่อการใช้สิทธิและเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยของคนไทยทุกคนนั่นเองครับ